อ๋อสวัสดีครับ มีฟ้าไปแล้วครับมา กับคอยเช่นเคยครับมา ขอมนายนะครับ ไอ้หนุ่มเปเล่ขอมหน้าไปแล้ว เนื้อผู้บ่าวเอิร์ธครับ
มื้อนี้งดออกชื่อครับ
โอ้วันนี้งดออกซื้อครับ
บ่ได้สัมภาษณ์ครับมื้อนี้ครับ
เน้นว่ากางเกงขาดครับกางเกงครับกางเกงขาดข้างหลังอีกครับ
งดออกชื่อยังวะ
ไอ้หนุ่มหมวกแดงนะครับ บรรยากาศครับเนาะ ก็ไปมืดแล้วครับเนาะSanMinifarmเห็นแวบๆครับเนาะแล้วก็จะเป็น เอ่อของ ของน้องเอิร์ธครับเนาะของเปเล่ไปเมื่อกี้ครับเนาะพอพัน นี่ก็จะเป็นของแม่ก้อมครับเนาะ แม่ก้อมแม่ดอนแล้วก็คอกหัวขาวพอเตี่ยครับเนาะ เป็นแม่ก้อมแม่ดอนมาเลี้ยงครับอ่าล่าหูครับนะ นายหูช่างแอร์ในตำนานนะครับเนาะ มาเลี้ยงเอง ส่วนพอเตี่ยแล้วก็พักผ่อนครับช่วงนี้
คือเบาๆครับ
ครับเออบอกเลยครับจัดการครับ นายหัวคือบอกว่าฉัน เอามันนี้ผมมีรถครับมันนี้ผมมีรถ
ผู้อันภาพก็บ่ค่ะ
จะบอกว่ามวนว่าคุณพางก็จะบ่มวนอีก <laughs> ปวดขอพอไส้ขอพอลิดนะโอ้ไปก่อนแล้วกับสายหนน หมดบ้านแล้วมั้งปะนี่
มันหกข้างสูง
เอาด่างมานำครับนี่ด่างกุ้งครับนะใส่กุ้งด่างกุ้ง ไปใส่กุ้ง
มันเรียนอัน ถ้าแท้หญ้าตัวนั้นนั่นคือสิบ่มีคนไปเกี่ยวดอกเนาะ หม้องนี้มันไปบ่ได้เนาะมันคานี่ต้นไม้เนาะ
ไอ้ อืมอืม
ก็เลยได้หยัง
ย่างได้อยู่ได้ล่ะ
ในในในต้นไม้นะ
ย่างได้อยู่เอียงๆ
โอ้ มันยังสุด
ผู้ใดสิมาเอาสิมาเอาเองนะ
ยัง
ปล่อยเราบ่แม่ลูกอ่อน
บ่ มีวันท่านปล่อยย่านมันหายนี่ ย่านลูกมันหาย
เดี๋ยวก็เคยมานำอยู่ ขนาด ของนายหูเขาสิปล่อยอยู่มืออื่นสองมือ ลูกแตงโม
ก็ปล่อยอยู่เองเบิ่งแล้วกัน
เลียนแบบไปเลยอีกแล้ว
ก็งูเห่ามันบ่มันบ่ให้ลูกกินนมมันต้องไปจับ งูแม่มัน แม่ใหม่ ตัวส่ง ฮะ บัวมันมันมันกินได้อยู่แต่ว่าคนต้องจับมันจังบ่ แต่คนบ่
ทำความเร็วครับนะ อย่างพางัว ไปหาคอกเจ้าของครับ งัวคอกเจ้าของ กงกระโยกครับนะเร็วครับเร็วเร็ว ชุดนี้อยู่หนามูครับปู๊ดครับนะหนาคอกไปเลยครับ แล้วครับแนมไปก็อาจจะเห็นอยู่ครับ ไล่บ่ไปครับต้องให้ทีมงานให้ ผูขึ้นมาไล่ครับนะคนไล่เบายางครับ ต้องให้งัวไล่งัวครับยางอย่างดี ปีเวียนเวียน เหมยเอา เหมยลี่ครับด้านหลังครับ ถอยหลังจังหน่อย เอาพอเท่านี้นะครับเออนายพรานเขากับหมวกแดงพ่ออะไรมานี่ อย่าไปเนี่ยเป่าเพิ่นหลายก้นเพิ่นหลายมันขาดครับนะขอบคุณท่านที่ครับว่าเราช่วยครับนะครับสวัสดีครับ